วันนี้เราจะมาตำไหลบัวค่ะ นี่ตำมะนาว มะนาว ใส่มะเขือเทศ ชูรส น้ำตาลทราย น้ำปลาร้า น้ำปลาพอหอม น้ำปลาเราไม่ต้องใส่เยอะ พระเอกของเราค่ะไหลบัว ไหลบัวเราจะก้านใหญ่สักหน่อยก็ผ่าเอา น่ากินเลยค่ะหน้าตาน่ากินค่ะเพื่อน อืม ตำให้มันนี่หน่อยเข้าเนื้อ ไหลบัวมันแข็ง เสร็จแล้วค่ะไหลบัว หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไหลบัวของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ